สวัสดีครับ วันนี้บ้านสวนในกรุงธนนะครับ จะพา มาเที่ยวที่ลำปางนะครับ ที่นี่เป็นวัดนะครับที่อยู่บนดอย ชื่อว่าวัด ดอยพระฌานนะครับ ก็จะมีสไตล์ของวัดที่ตกแต่งคล้ายๆกับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ถึงไทยแล้วนะ
อันนี้เป็นน้องโจเซฟเนาะรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาที่นี่ ภายในบรรยากาศของวัดนะครับ ก็จะตกแต่งไปด้วยเหมือนญี่ปุ่น มีระฆัง มี การตกแต่งสถานที่ ได้กลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ วันที่ไปบรรยากาศดีมาก ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสแวะมานะครับ ตอนขามาเขาจะมีสามารถเอารถ มาขึ้นมาข้างบนก็ได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกหรือว่าขับไม่เก่ง ก็สามารถที่จะนั่งรถของทางวัดขึ้น 20 บาทลง 20 บาท ช่วยทำบุญที่วัด อันนี้จะเป็นทางบันไดลงนะครับ ที่เราลงมา บรรยากาศดูดีมาก สวยงาม อันนี้เป็นวันธรรมดาที่เรามาจะเป็นวันธรรมดานะครับ ก็มีคน มา เยี่ยมชมเที่ยวไหว้พระขอพรที่นี่นะครับ กันเยอะพอสมควรเลย นะ ภายในก็จะมีคาเฟ่ให้เรานั่งรับอากาศเย็นๆในห้องแอร์ แล้วก็มีกาแฟมีของ ฝากมีของที่ระลึก นะครับ เราก็จะเห็นได้ อันนี้จะเป็นกุฏิ ของพระ ที่จำวัดอยู่ที่บริเวณนั้น อันนี้เราถ่ายเป็นบรรยากาศรอบๆมาให้ดูนะ ด้านบนนะครับ ด้านหน้า ด้านที่เรากำลังมองอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็น องค์พระ ที่นั่นจะมีสุนัขหลายตัวมาก อันนี้จะเป็นด้าน หน้านะครับ ด้านหน้าที่เป็นด่านแรกเลย จริงๆแล้วเราสามารถขึ้นบันไดขึ้นมาได้ จอดรถแล้วก็เดินขึ้นบันไดได้ แต่ว่ามันหลายขั้นมากอะครับ เราก็สามารถที่จะ ขึ้นรถแล้วก็มาข้างบนได้เลย ไม่ต้องเหนื่อย นะครับ อันนี้เราก็เดินเข้ามาด้านหน้า เขาจะเรียกว่าเป็น โบสถ์อะครับ เดินมาเรื่อยๆ เขาก็จะมี ทางธรรมชาติมาสวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยครับ สถาปัตยกรรมก็จะเป็น เหมือนกึ่งๆพม่าล้านนา สวยมากเลยครับ ด้านหน้าจะเป็นแม่น้ำ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นแม่น้ำวัง นะครับ แม่น้ำวัง เมืองลำปาง อยู่ไกลออกจากตัวเมืองประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ เข้ามา ในตรอกซอกซอย องค์ประธานด้านในโบสถ์นี่ก็ถือว่าปิดทองลงรักปิดทองสวยงามมาก บรรยากาศภายในโบสถ์เย็นสบาย นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าเป็นทางเดินพญานาคลงไปนะครับ เนี่ยที่เราจะเห็นที่เราบอกว่าสามารถเดินขึ้นมาได้ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นบันไดขึ้นลง แต่ก็ไม่มีคนขึ้นลงนะ เพราะว่ามันสูงแล้วก็ชันแล้วก็เหนื่อยมากเนี่ยลงไปด้านล่าง เราก็ไปที่จอดรถได้เลย แล้วก็เดินเข้าไปเหมือนศึกษาธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ ดู สวยงาม ธรรมชาติดีมาก สวยงาม สถานที่สวยมากเนี่ยวัดจะเป็นทรง <coughs> ล้านนา นี่รอบๆของโบสถ์พระอุโบสถโบสถ์เขาเนาะ ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่มาเที่ยวลำปางหรือว่า กำลังคิดว่ามาลำปางแล้วจะไปเที่ยวไหนดีก็ อย่าลืมวัดดอยพระฌานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตั๋วที่เป็นขาขึ้นขาลง อันนี้ก็จะเป็นรถที่รับส่งเรา ก็จะมีค่าใช้จ่ายช่วยทำบุญกับวัดนะครับ ขึ้นลง 40 บาท ก็คือเที่ยวละ 10 บาท ก็อย่าลืมบอกไปว่าถ้าเราขึ้นลงเนี่ยครับรถเวลาขึ้นเขาขึ้นแต่เวลาลงเขาจะลงเป็นรอบพอดีช่วงที่ผมมามันเป็นช่วงหน้าฝนลงมาเราก็ต้อง มานั่งพักรอในอาคารผู้รอผู้โดยสารตรงนี้เพราะว่าฝนมันตก โอเคสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ